สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้มาพ้อกับครัวลุงต๊อด Channel มื้อนี้ลุงต๊อดจะพาพี่พาน้องมากินนี่ครับ เนื้อเสือ เสือคลุกฝุ่นนี่ มาเดี๋ยว ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมลุงต๊อดจะลงมาให้ท้ายคลิปนะครับผมกด เข้าไปเลยครับ ที่เป็นรูปกลมๆนะครับ นะ เอามันกินกันเลยครับผมนี่แจ่วขมๆพี่น้อง ผักก็มีผักสะเดา ผักสะเดาปิ้งยอดผักสะเดาครับ ไปย่างมาครับ แล้วก็มีผักตูม ใบบัวบกครับ แตงกวาบักเขือนะ ที่สำคัญกันเลยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บๆเลยครับ ตั้งไว้นี้ มาเดี๋ยวมาหั่นกันเลยครับผม แซ่บๆลุงต๊อดมาเด้อ กินเนื้อเสือคลุกฝุ่นครับ เนื้อเสือ นุ่มๆครับหมัก ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ จะค่อยเอามาย่าง เฮ้ยพุ่นนะ แซ่บ นุ่มครับ เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ครัวลุงต๊อด Channel นำเด้อครับผม มาบัด แซ่บนำกันบัดกับลุงต๊อด ใส่กับแจ่วขมๆครับ วางไว้นี้ นี่พี่น้องเนื้อเสือ แซ่บ นัวพอดีแล้วพี่น้องแจ่วขม มาเลยมาเลย แซ่บๆกับลุงต๊อด สะเดาย่างเอาไปย่างไฟครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ ฉุนขึ้นดังเลยพี่น้อง บ่ได้พบได้พ้อกันหลายมื้อครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจ มื้อนี้ว่างก็เลยได้มาอัดคลิป ให้พี่น้องเบิ่งครับ ดอกผักตูมครับ กินกับลาบกับก้อยสุดยอดเลยครับ สดๆ เนื้อนุ่มๆครับ หมักไว้ครึ่งชั่วโมง เนื้อเสือคลุกฝุ่น แซ่บๆ การหมักบ่มีหยังหลายครับผม ก็ใส่น้ำปลา ใส่ซอส ใส่ผงปรุงรส ใส่ข้าวคั่วแล้วก็พริก ซึ่งข้าวคั่วมันจะทำให้เนื้อเรานุ่มนำครับ ไปหมัก ถิ่มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ จั่งค่อยมาย่าง นุ่มๆครับ เนื้อเสือ แจ่วก็ขม ใส่กับผักกะเดาขมคูณสอง ตื่มเข้าไปอีก พี่น้อง จ้ำแจ่วขมๆเลยบัดนี้ ลืมบอก มีผักอีเลิศนะครับ เรียกว่าใบชะพลู หอมสะระแหน่ นี่พี่น้องใบบัวบกครับ กินกับก้อยกับลาบกับย่าง เข้ากันดีครับ พันกันเลย จ้ำแจ่วขมๆมัน รถขายไอติมครับ <laughs> อากาศร้อนแล้วครับช่วงนี้ ข้างนอกบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับจะตกก็บ่ตกย่าน ตอนย่านฝนตกก็เลยบ่เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ สุดยอดพี่น้อง ไปผักกะเดา หูดไปเลย ส่วนนี้เนื้อมันครับ ติดมานำ ก็เลยย่างใส่กัน ได้มาบ่หลายครับ ได้มาครึ่งกิโลครับ ไปเกือบบ่ทัน <laughs> มันแตกได้ปากแจ๊ะๆ แล้วพี่น้อง ครับ เดี๋ยวลองเบิ่งเนื้อจักคำครับ เนื้อมันก็สิแห้งๆ แต่นุ่มๆ คือกันครับ ครับพี่น้อง สุดยอดเลย เสือคลุกฝุ่น ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ทุกกำลังแรงใจที่มีให้กับครัวลุงต๊อด Channel แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกๆ คอมเมนต์ ลุงต๊อดก็อ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ ลุงต๊อดจะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผม วงกลมๆ ที่มีรูปลุงต๊อดนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องทางต่างประเทศนะครับผม ทางสเปน อังกฤษนะครับผม สวีเดน ฮอลแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์นะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้ครับ ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปทางพี่ฝนนะครับผม อยู่ทางสเปนนะครับ ก็ดูแลสุขภาพนำเด้อครับผม ช่วงนี้อากาศแปรปรวนหลายเพิ่นว่า <laughs> บ่ได้ไลฟ์สดหลายมื้อแล้วครับ เพิ่นว่า ก็เนื่องจากติดภารกิจนะครับ มื้อนี้มีโอกาสก็ว่างมาได้อัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม ก็เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ บ่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ อีสาน ตะวันออก ทั่วประเทศนะครับผม แล้วก็พี่น้องเพื่อนบ้านทาง สปป.ลาวนะครับผม ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชมนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้ครับ ลุงต๊อดก็อ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ